ก็จะเป็นชุด ATK ที่ซื้อมาไว้ที่บ้านประจำเลยค่ะ ก็จะตรวจประจำเวลามีเหตุจำเป็นต้องไปนั่นไปนี่ จะใช้ชุดตรวจอันนี้นะคะ วินจะใช้ชุดตรวจอันนี้ เมื่อกี้ทำผิดไปก็เลยต้องทำใหม่ <laughs> ทำผิดไป เสียไปหนึ่งกล่อง ทำไม่ถูก ก็จะลองใหม่ ก็จะมีหลอดให้ หลอดใส่น้ำยา ก็จะมีซอง ก็จะมีไม้สำหรับแหย่ ก็มีฉลากยาเนาะ หมดแล้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำยา อ๋อ อันนี้เป็นแถบ อ๋อ อันนี้น้ำยา มันจะมี มันจะมีที่เคลือบ ที่ล็อกไว้ ที่เคลือบไว้ <coughs> เวลาเราแหย่แล้วเราจะเปิดอันนี้ออกแล้วเอา ไม้มาใส่ที่ว่า ไม้ที่แหย่จมูกเรามาใส่น้ำยาเนาะ เมื่อกี้พี่ Yuphin ทำผิด ทำผิด <laughs> ไปเท ไปเทใส่ไอ้ที่ว่าแป้นก่อน <laughs> ก็จะเปิดยังไง อ๋อ มันมีที่ฉีก ไปเทใส่แป้นก่อน อ๋อ อันนี้มันเป็น อันนี้เป็น น้ำยากันความชื้นเนาะ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ใช้ ก่อนทำก็ล้างมือให้สะอาด แล้วก็ ใส่เจลแอลกอฮอล์ เช็ดมือให้สะอาดด้วยนะคะ มันก็จะแหย่ก่อน แหย่จมูกก่อนเนาะ นี่ก็ ก็ แหย่มาแล้วเอาน้ำยาลง <laughs> เดี๋ยวจะทำผิดอีก เดี๋ยวไปอ่านสูตรอีกก่อน <laughs> มีชุดตรวจค่ะ มีชุดตรวจ ก็จะทำเอง ก็จะแหย่เอง เมื่อกี้ทำผิดไปอันนึงแหย่ไปเจ็บฟรี <laughs> ก็จะแหย่ใหม่ จะแหย่ใหม่นะคะ จะเอาข้างนี้ เมื่อกี้เอาข้างนี้ แต่นี่จะเอาข้างนี้ เราแหย่เองเราค่อยๆแหย่ลงไปได้ค่ะ เราทำทำได้ คิดว่าทุกคนต้องทำได้ เพราะว่าเวลาเราแหย่เองเราก็ค่อยๆทำเอาเข้าไปให้ลึกที่สุดจนถึงผนังนั่นแหละค่ะ ค่อยๆเอาเข้าไปเข้าไปจนถึงผนังเราค่อยหมุนหมุนหมุนคว้านเอา น้ำเอ่อเมือกน้ำลายตรงคอตรงปลายสุดเรานั่นเลยค่ะ ชนแล้วนะคะ ชนผนังแล้ว ก็ถึงผนังเลย หมุนหมุนหน่อย ก็ชนผนังแล้วนะคะ ก็คิดว่าลึกสุดแล้ว ลึกสุดแล้วล่ะ ก็ลึกสุดแล้วล่ะค่ะ ก็จะเอามาใส่อันนี้ น้ำตาแตก <laughs> แล้วก็จะหมุน ก็จะรีดรีดเอาน้ำยาไอ้ น้ำมูกน้ำลายเราอะเนาะ ที่อยู่ในหลอดเนี่ยเนาะ ก็รีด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 เอาให้มันได้มากที่สุด แล้วก็จะจับเวลา จับเวลาสิบห้านาที จะได้แล้วเนาะ ก็ปิดไป รอสิบห้านาที เขาเขียนว่าสิบห้านาที ก็จะรอสิบห้านาที จับเวลาก่อน แล้วก็จะเอาหลอดตั้งไว้ในที่เขาตรงกล่องนั่นเลยค่ะ มันมีหลุมให้ตั้งอยู่ รอสิบห้านาที ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ อุปกรณ์ที่ว่าเอามากักตัวค่ะ <laughs> มีเสื้อผ้า มียา มีแอลกอฮอล์ มี ของใช้ส่วนตัวนั่นเลยค่ะ มีมุ้งโยน มีหมอน มีพัดลม กาน้ำร้อน แล้วก็น้ำ เอาที่จำเป็นมา ใช้เฉพาะ หน้าไป มีกับข้าวเขาเอามาส่ง ครบ สิบห้า นาทีแล้วเราก็จะเอาน้ำยานั้น หยดลงไปในแถบที่เป็นหลุมอะค่ะ ที่เป็นหลุม หยดลงไปสักสามหยด แล้วก็เอียงให้มันไหลมาตามช่องที่ว่าเป็นยาวๆ ให้น้ำยาไหลลงมา ไหลลงมาตามแถบที่ว่าเป็นยาวๆ ถ้าคนเคยตรวจเอ่อ ตรวจครรภ์นี่จะรู้ค่ะ ตรวจ ว่าเราท้องหรือไม่ท้องนี่เขาจะรู้ มันก็จะไหลมาตามอันนั้น น้ำยาจะไหลมา แล้วก็จะสังเกตดู ว่ามันจะเป็นแบบไหน จะเป็นยังไง จะค่อยๆดู ว่ามันจะเป็นแบบไหน นี่เพิ่งจะได้นับตั้งแต่วันที่น้องเขาเจอน้องเขาก็ได้เป็นวันที่สามวันที่ตรวจนี่แหละค่ะ เป็นวันที่สาม ที่จริงมันต้องห้าวันเนาะ เดี๋ยวก็จะตรวจอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะตรวจอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความสบายใจเราก็ แยกตัวออกมาเลย ไม่ ไม่อยู่ตรงบ้าน บ้านตัวเอง เพราะว่ามีเด็ก มีหลานด้วย หลานเป็นทาลัสซีเมียก็ห่วง ก็ไม่อยากอยู่ตรงนั้น ถ้าไม่เป็นอะไรก็ สบายใจไป ก็จะดูว่ามันจะขึ้นกี่ขีด จริงมัน มันก็ยังไม่เจอหรอก ถ้าเป็นก็ยังไม่เจอหรอก เพราะว่ายังแค่สองวันสามวันเอง อาการยังไม่ปรากฏ รออีกห้าวันจะตรวจอีกทีนึง เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เริ่มจะเห็นเป็นลางๆแล้ว ก็ใส่แมสสาม เอ่อ สามดี เนาะ เม็ดหนาๆนะ ใส่ ยางมันหนะ ยางมันเส้นใหญ่เจ็บหูก็ต้องอดทนเอา ก็จะไปเปิดช่วงทานข้าว มีจะเสี่ยงช่วงทานข้าวนั่นแหละค่ะ แป๊บเดียวเอง ช่วงนั้นแหละ ช่วงอื่นเราก็ไม่ถอดแมสเลย น้ำยามันก็ บีบน้ำยาแอลกอฮอล์ตลอด จะเข้าห้องไปเยี่ยมป้าก็มีน้ำยาอยู่ข้างหน้า เขาก็ให้บีบออกมาตอนเปลี่ยนรองเท้าเราก็บีบอีกทีนึง เราก็ไม่ ไม่นั่นเลย พยายามอยู่ มีช่วงที่ว่าทานข้าวนั่นแหละ <laughs> ก็น้องมาเขาถือจานมานั่งป๊อก เอ่อ ทานด้วย แป๊บเดียว เออแป๊บเดียวพี่ชายก็บอกมานั่งรวมกันได้ไง เออช่วงนั้นแหละ ก็เลยไม่ไว้วางใจตัวเอง ก็เลยเออแยกตัวออกมาน้องเขาก็เป็นไง น้องเขาก็เป็น เขาไอเขาโทรมาบอก ขึ้นสองขีด เราก็เลยไม่ได้มาถึงบ้านแล้วก็ ก็ยังได้อาบน้ำอยู่ ตรงนั้นจะเป็นไรหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ ลูกสาวเขาก็คนสะอาดอยู่เขาฆ่าเชื้อโรคเขามีน้ำยาประจำฆ่าเชื้อโรคคัดห้องน้ำฆ่าเชื้อโรค เขาจะทำก่อนหน้าแม้กระทั่งถูบ้านเขาก็ใช้น้ำยาถูบ้านฆ่าเชื้อโรค <laughs> เขาจะทำตลอด อันนี้ตัวเรานำมาเราก็ต้อง ต้องดูแลตัวเองด้วยดูแลครอบครัวด้วยเนาะ ก็เลยแยกตัวออกมาเลย ดีที่ว่ามีบ้านให้กักตัวอยู่มีบ้านอยู่ใกล้ๆกันไม่ใกล้เท่าไหร่หรอกเยื้องๆฟากถนน อ่าพอได้มี เนี่ยเริ่มเริ่มมาเริ่มเริ่มชัดละ เริ่มขึ้นแล้ว ก็มาสาธิตให้ดูเฉยๆค่ะ ขึ้นขีดเดียวเองไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวครบอีกครบห้าวันแล้วจะมาตรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ